การทำงานทุกอย่างถ้าเราทำด้วยความตั้งใจ งานก็จะออกมาดี ยิ่งถ้าเกิดเราได้ทำงานกับคนที่เรารัก กับชุมชนที่เราคุ้นเคย มันก็คือความสุขที่สุดแล้วล่ะค่ะสวัสดีค่ะ พี่ชื่อจินตนาวงศ์ชัยนะคะ เป็นอดีตนักเรียนทุนยุวพัฒน์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ อาชีพปัจจุบันเป็นทันตภิบาลนะคะ ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านวังฟ่อน จังหวัดแพร่ค่ะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านวังฟ่อน หรือถ้าเราเรียกง่ายๆก็คือสถานีอนามัยบ้านวังฟ่อนนะคะ ชาวบ้านโดยส่วนใหญ่อะจะมาด้วยอาการเบื้องต้นการรักษาแบบง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเคสที่แบบหนักๆเราก็จะส่งต่อไปโรงพยาบาลชุมชนนะคะ อันดับแรกเลยถ้าเกิดว่ามีคนไข้มาใช่ไหมคะ จุดแรกที่เราจะเจอก็เป็นจุดลงทะเบียน เพื่อที่จะรู้ว่าคนไข้จะไปรักษาที่ห้องไหน แผนกฉุกเฉินเนี่ยก็จะทำการรักษา มีการล้างแผลฉีดยาโดยทั่วไปอะค่ะ ห้องที่สองก็คือเป็นห้องการตรวจรักษาทั่วไป ซึ่งก็จะมีคนไข้มาทำการรักษาแบบเบื้องต้น อย่างคนไข้ไอเจ็บคออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ห้องที่สามเป็นแผนกทันตกรรมนะคะ ก็คือรักษาให้ฟันกับคนทุกกลุ่มเลย และการรักษาโดยทันตภิบาลค่ะ ห้องที่สี่ก็เป็นห้องแพทย์แผนไทย ให้บริการนวด อบประคบสมุนไพรค่ะ โดยนักแพทย์แผนไทยนะคะ แล้วก็มีคลินิกสุขภาพเด็กดี ก็คือจะทำการให้บริการฉีดวัคซีนแก่เด็กเด็กเล็กนะคะ ทำการรักษาโดยพยาบาลค่ะ แล้วก็ก็จะมีฝ่ายวิชาการก็คือเราจะเน้นพวกทำการเอกสารต่างๆของสถานีอนามัยนะคะ ซึ่งจะทำโดยนักวิชาการสาธารณสุขค่ะ จุดสุดท้ายก็คือจุดจ่ายยา ถ้าเกิดว่าคนไข้มาทำการรักษาแล้วก็ให้ยาพยาบาลจ่ายยา ก็มารับยาที่จุดจ่ายยาข้างนอกค่ะ ค่ะสำหรับตัวที่พี่รับผิดชอบอยู่นะคะ ก็เป็นในด้านของทันตกรรมนะคะ ก็คือเพราะพี่เป็นทันตภิบาลเนาะ ซึ่งทันตภิบาลเนี่ยมีความแตกต่างจากทันตแพทย์ก็คือว่าทันตภิบาลเนี่ยเราจะทำการรักษาแบบง่ายๆ ที่มันไม่ซับซ้อน อุดฟัน ถอนฟัน ถ้าเกิดว่ามันหนักกว่านี้เราก็จะให้ไปทำที่โรงพยาบาล ส่วนมากก็จะเน้นในเรื่องของการป้องกันมากกว่ารักษา ซึ่งทันตแพทย์เนี่ยจะเน้นหนักในเรื่องของการรักษาอย่างเดียวเลยนะคะค่ะสำหรับหน้าที่หลักๆของทันตภิบาลในแต่ละวันนะคะ อันดับแรกก็คือมีการเตรียมห้องฟันเนาะ เตรียมอุปกรณ์ แล้วก็รองรับคนไข้เลยที่ walk in เข้ามาในแต่ละวันนะคะ ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยคนไข้ที่เราจะรับได้ สิบถึงสิบห้า เคส แล้วแต่งานไปที่ทำก็จะเน้นในเรื่องของเด็กมากกว่า เด็กทุกคนอ่ะจะกลัวการทำฟันมาก ซึ่งเราจะต้องมีจิตวิทยาที่หลอกล่อกล่อมให้เขายอมทำฟันกับเราให้ได้ ซึ่งในขณะที่เราทำฟันเราจะต้องสังเกตคนไข้ทุกระยะระยะนะคะ คนไข้บางคนถอนฟันอย่างเงี้ย คนไข้อาจจะช็อกขณะที่เราทำฟันได้นะคะ ซึ่งเราต้องสังเกตว่าเออเขากลัวไหม เราก็ต้องค่อยๆพูดให้เขาผ่อนคลายนะคะ ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยเราจะต้องเจอคนไข้หลากหลายประเภทเลย ซึ่งถ้าหากเราไม่มีไหวพริบที่ดีเนี่ยเกิดปัญหาปุ๊บเนี่ยเราก็อาจจะไม่สามารถแก้ปัญหาตรงนั้นได้ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีไหวพริบที่ดีแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างลุล่วงไปด้วยด้วยดีค่ะ หลังจากที่เราทำการรักษาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มีการลงประวัติคนไข้ก่อนเนาะเพื่อเราจะสามารถดูประวัติย้อนหลังได้ว่าคนไข้คนนี้ทำอะไรไปแล้วบ้างสำหรับสุดท้ายของวันเราก็ทำการล้างเครื่องมือ จากนั้นเราก็เอาไปนึ่งในเครื่องออโต้เคฟนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ทำการเอาไปนึ่งเนี่ยก็คือจะมีการติดเชื้อได้ง่าย ซึ่งเราจะต้องรักษาความสะอาดให้ได้มากที่สุด นอกเหนือจากงานหลักๆที่เราทำเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะคะ อันดับแรกก็จะเป็นในด้านของเอกสาร เบิกวัสดุทันตกรรมนะคะ ซึ่งเราจะทำการเช็คของทุกๆสิ้นเดือนเนาะ เช็คพวกยาชา เข็มสั้น พวกวัสดุอุดฟัน อุปกรณ์การแปรงฟันที่เรามาใช้ในการทำงานของเรานี่เอง หน้าที่ต่อไปนะคะก็จะเป็นการลงพื้นที่เนาะ ลงพื้นที่ไปให้ความรู้ในกลุ่ม อาจจะเป็นกลุ่มศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก กลุ่มเด็กประถมในโรงเรียนซึ่งในการลงพื้นที่ในแต่ละครั้งนะคะ เราก็จะไปทำการตรวจฟัน เมื่อเราตรวจพบเจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นฟันผุเหงือกอักเสบนะคะ เราก็จะทำการแจ้งให้กับทางโรงเรียนได้ทราบ เพื่อที่ครูหรือว่าอาจจะให้ผู้ปกครอง พามาทำที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้บ้าน หรือว่าไปทำที่โรงพยาบาลค่ะ ตรวจฟันเสร็จแล้วเราก็จะทำการให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพช่องปาก แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการสาธิตการแปรงฟัน แปรงฟันให้เราดูด้วยว่าเออเขาแปรงฟันแบบถูกวิธีไหม ถ้าเกิดว่าเขาแปรงฟันไม่ถูกวิธีเนี่ย เราก็จะทำการสอนซ้ำว่าเออวิธีแบบนี้นะถูกวิธี ค่ะสำหรับหน้าที่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการไปออกทันตกรรมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวเมืองนะคะ เหตุที่เราจะต้องไปออกที่นั่นก็เพราะว่าขาดบุคลากรด้านทันตกรรมเนาะเดือนหนึ่งไปสองครั้งก็คือออกไปทุกวันอังคารที่สองและก็ที่สี่ของเดือนค่ะ บุคลิกของบุคคลที่จะต้องมาทำอาชีพนี้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือจะต้องใจเย็นนะคะ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่งานนี้ก็จะทำในกับเด็ก จะต้องมีมนุษยสัมพันธ์ดีต่อคนรอบข้างใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเราพูดจาไม่ดีเขาก็กลัวเราใช่ไหมคะ แล้วก็เขาจะไม่ให้ความร่วมมือในการทำกับเราสำหรับบุคลิกอีกอย่างนึงก็คือจะต้องชอบในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากการอบรม จากการดูทีวี หรือการท่องอินเทอร์เน็ตนะคะ ซึ่งเวลาที่เราได้ความรู้ใหม่ๆมาแล้วเนี่ยเราจะต้องนำมาเผยแพร่และก็แนะนำให้เด็กๆในชุมชนของเราได้เรียนรู้เพิ่มขึ้นนะคะ สำหรับน้องๆที่สนใจที่จะมาเรียนในด้านนี้นะคะ พี่เรียนจบจากชั้นม.ปลายเนาะแผนวิทย์คณิตนะคะ แล้วก็ไปเรียนต่อที่วิทยาลัยสาธารณสุขสิรินธรทั่วประเทศไทยเนี่ยมีวิทยาลัยสาธารณสุขสิรินธรเนี่ยมีอยู่เจ็ดแห่งทั่วประเทศนะคะ ปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงหลักสูตรนะคะ จาก สอง ปีเป็น สี่ ปี ก็คือเวลาจบก็จะได้วุฒิปริญญาตรีเป็นนักวิชาการสาธารณสุขด้านทันตสาธารณสุขค่ะ เหตุผลที่เลือกได้มาทำงานในชุมชนที่บ้านเกิดนะคะ ก็คือใกล้บ้านนะคะ ได้ดูแลครอบครัวก็คือคุณแม่นะคะภูมิใจอะที่ได้อยู่กับแม่ ซึ่งเด็กๆเราก็ไม่เคยได้อยู่กับแม่เลยนะคะ เหตุผลอีกอย่างหนึ่งก็คือเราได้ดูแลคนในชุมชนด้วยนะคะ ซึ่งเราก็ได้นำความรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่เรามีเนี่ยเอามาดูแลคนในชุมชนของเราเองค่ะ ถ้าเกิดว่าพี่ไม่ได้รับโอกาสในวันนั้นนะคะ พี่อาจจะไม่ได้ทำอย่างที่ได้ตั้งใจอย่างที่เป็นทุกวันนี้ค่ะ ถามว่าเหนื่อยไหมในการทำงานก็ตอบเลยเนาะว่าเหนื่อยค่ะ แต่ว่าพอเราทำงานสัมผัสกับบุคคลในชุมชนจริงๆแล้วเนี่ยมองไปก็มีแต่คนที่เรารู้จักเนาะเป็นพี่ป้าน้าอาของเราเอง ได้เห็นรอยยิ้มของคนที่มารับบริการกับเราเนี่ยทำแล้วก็เออมันก็รู้สึกหายเหนื่อยเนาะแล้วก็ทำให้เรามีแรงใจมีกำลังใจเพื่อที่เราจะได้สู้ในวันต่อไปค่ะ อยากฝากถึงน้องๆที่กำลังจะเรียนต่อนะคะ ให้น้องๆดูก่อนว่าเราเราชอบทำอะไรอยากจะเป็นอะไรนะคะแล้วก็เลือกเรียนในสิ่งที่เรารักเราชอบแล้วก็ตั้งความหวังไว้ว่าเราอยากจะเป็นอะไรแล้วก็ทำตามความฝันของเราให้สำเร็จ ซึ่งเราก็ต้องใช้ความพยายามด้วย ไม่ใช่ใช้แต่ความฝันอย่างเดียวนะคะ
และนี่คืออาชีพ ทันตาภิบาล หรือเจ้าหน้าที่ทันตสาธารณสุข ภายในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนั้นประกอบไปด้วยตำแหน่งต่างๆ ได้แก่ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ดูแลและบริหารงานทั้งหมด ทั้งในด้านของการดำเนินงานและด้านบุคลากร นักวิชาการ ดูแลงานเอกสารข้อมูลต่างๆ รวมถึงการจัดอบรมให้ความรู้แก่ชาวบ้านในชุมชน พยาบาล มีหน้าที่คัดกรองประเมินอาการและการรักษาพยาบาลเบื้องต้น และทันตาภิบาล ดูแลและให้การรักษาพยาบาลเบื้องต้นแก่ผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพช่องปาก และทักษะที่จำเป็นต้องมีในการประกอบอาชีพทันตาภิบาลนี้ก็คือ ทักษะด้านการทำฟันพื้นฐาน จิตวิทยา และการสื่อสาร บุคลิกนิสัยของคนที่จะประกอบอาชีพนี้ก็คือ เป็นคนใจเย็น ช่างสังเกต มนุษยสัมพันธ์ดี และชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ ระดับการศึกษาโดยตรงสำหรับผู้ประกอบอาชีพนี้ต้องจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาสายวิทย์คณิต แล้วเข้าศึกษาต่อที่วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร